สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำเช้าวันจันทร์ที่ สิบหก พฤษภาคมนะคะ ถ้าเรามาดูจากภาพทางกราฟ หกสิบ นาทีนะคะ จะเห็นว่าหลังจากเบรกกรอบ downtrend ขึ้นมานะคะ ดูเหมือนจะได้เวลาปรับฐานอีกครั้งหนึ่งตามสัญญาณจาก Modified Stochastic ที่ให้สัญญาณขายแล้วก็วกตัวลงมาจากเขต Overbought นะคะ เราก็คาดว่าดัชนีจะลงมายืนแถวแถว low เดิมนะคะ ก็คือแนวรับประมาณ หนึ่งสามเก้าศูนย์ ถึง หนึ่งสามแปดห้า จุดนะคะ แล้วก็ถ้ามีจังหวะขึ้นไปได้ดูแล้ว ลักษณะแบบนี้ก็ยังไม่น่าจะไปไกลนะคะ ยังน่าจะจำกัดอยู่แค่ไฮก่อนหน้านะคะ คิดว่าประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยก็อาจจะต้องระวังแรงขายได้แล้วนะคะ แนวต้านก็คิดอยู่ในช่วงแค่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้า จุดค่ะ Stock View ตัวแรกนะคะจะเป็นตัว ซี เอช จี นะคะ โรงพยาบาลจุฬารัตน์นะคะ ดูแล้วนี่จะเห็นว่าเมื่อวันศุกร์นะคะ เซลงมาแตะเส้น เจ็ดสิบห้า วันนะคะ แป๊บเดียวแล้วก็รีบฟื้นตัวกลับขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ขณะที่เครื่องมือ Modified Stochastic เนี่ยนะคะ วกตัวขึ้นมาให้ค่าบวก แล้วก็ดูเหมือนว่ากำลังเตรียมตัวจะส่งสัญญาณซื้อนะคะ แถวแถวนี้หรือว่าไม่ต่ำกว่าแนวรับสัก สองจุดเจ็ดสี่ เนี่ยน่าจะดักซื้อเพื่อรอ rebound ได้นะคะ เป้าหมายสั้นๆก็คือประมาณ สองจุดแปดหก ถึง สองจุดเก้าศูนย์ แล้วก็ cut loss ที่ สองจุดเจ็ดศูนย์ ค่ะ ถัดมาเป็นตัว ท็อปนะคะ ท็อปนี่ก็ขยับขึ้นมาค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ แท่งเทียนเป็น bullish ลากผ่านเส้นค่าเฉลี่ยหลักๆขึ้นมาได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่มีกราฟสวยงามมากทีเดียวนะคะ เครื่องมือระยะสั้นให้สัญญาณซื้อนะคะ เอ็ม เอ ซี ดี วกตัวกลับขึ้นมาเตรียมซื้อเหมือนกันนะคะ อนาคตน่าจะดีขึ้นกว่านี้อีกนะคะ เรามองแนวต้านไว้ที่ หกสิบเก้าจุดห้า ถึง เจ็ดสิบ นะคะ รับ หกสิบหกจุดสองห้า แล้วก็ cut loss ที่ หกสิบห้าจุดห้าศูนย์ ค่ะ ตัวสุดท้ายเป็น อี อาร์ ดับเบิลยู นะคะ ตัวนี้นี่ วอลุ่มพุ่งพุ่งทะยานขึ้นมาผลักดันให้ราคาเนี่ยปิดที่จุดสูงสุดของวันได้นะคะ พร้อมสัญญาณซื้อจากเครื่องมือระยะสั้นนะคะ ระยะกลางก็น่าจะเริ่มฟื้นตัวเหมือนกันนะคะ ตามแนวโน้มจาก เอ็ม เอ ซี ดี แนวรับของเอราวัณนะคะ จะอยู่ที่ สี่บาทสี่สิบสี่ สตางค์ แนวต้านนี่ประมาณ สองจุดห้าหก ถึง สี่ เอ่อ สี่จุดห้าหก ถึง สี่จุดหกศูนย์ นะคะ แล้วก็ cut loss ที่ สี่จุดสามแปด ค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ